ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 นะครับ แรม 13 ค่ำเดือน 10 ปีเถาะนะ วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ท่านใดต้องการที่จะดูฤกษ์ดูยามจริงๆเนี่ยก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับนะ อันนี้เป็นการบันทึกคลิป นะ รอบที่2เพราะรอบแรกเนี่ยพูดความลับสวรรค์เนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาไม่พูดไงมันไฟล์มันก็เลยเสีย นะว่าเนี่ยดวงชะตาเนี่ย12 ราศีจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ย นะครับในช่วง กลางเดือนนี้นะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับพระราหูนะ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยของคุณเนี่ย นะครับก็ขอให้โชคดีนะช่วงนี้เนี่ยพยายามเลยทั้ง12ราศีคุณต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศล บางคนในชีวิตเนี่ยนะครับจะมีความมั่นคงมีความเจริญรุ่งเรือง บางคนอาจจะรวยโชคลาภทรัพย์สินเงินทองก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราศีหลักเนี่ย นะก็จะมีราศีเมษกรกฎมังกรตุลเนี่ย นะครับคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคือทั้ง12ราศีแหละ นะครับมันจะ มีผลมากน้อย นะดีมากดีน้อยซึ่งต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์ สักครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะอาจารย์ก็จะดูให้ไปอย่างละเอียดเลยนะครับหรือถ้าใครที่เคยดูแล้วคุณจะมาอัปเดตดวงชะตาอีกก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะ โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม13ค่ำเนี่ย ความฝันจะเป็นจริงนะครับ แล้วก็เป็นผลดีเสมอ นะ โอเคอันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ นะมีสุขมาก นะครับสระหัวใหม่วันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธถือว่ามีสิริสวัสดีในดวงชะตา นะครับคลิปนี้ก็อาจจะเร็วหน่อยนะ เพราะ <laughs> คลิปที่บันทึกที่มันเสียไปมันยาวกว่านี้ นะอันนี้ต่อมา จะมาพูดถึงการเสี่ยง CMC ประจำวัน กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะ สาธุเนี่ยคุณจะได้เห็นกล้องเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยมันเป็นโฟโต้ไกด์ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งที่ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ โอเค ได้ CMC ใบที่67โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับ นะไม่มีโอกาสที่ดีผ่านเข้ามาท่านต้องนิ่งสงบ นะครับแล้วก็หยุดตั้งหลักให้มั่นคงคอยช่วงเวลาที่ดี นะถึงจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็มีอุปสรรค นะครับความรักของคุณก็ไม่ดีนะ มาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ย นะครับคุณควรหาผู้ใหญ่นะครับที่จะให้คำปรึกษาคุณช่วยเหลือคุณได้ ต่อมาในเรื่องของคะแนนสอบก็ไม่ค่อยดีนัก นะครับมาพูดถึงในเรื่องของดวงสุขภาพ ถ้าถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้เนี่ยนะครับก็อาจจะวิกฤต นะท่านจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นะครับเช่น หมอหัวโตแพทย์หญิงจังกึมนะครับหมอโฮจุน ศูนย์เขียน นะออกไปรับรองแพทย์ และในดวงชะตาคุณเนี่ยก็จะหายเป็นปกติ นะครับ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับระบบไตตับเยื่อบุกระเพาะอาหาร และบริเวณหน้าอกเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมา อันนี้พูดไปแล้ว นะก็จะมาถึงดูดวงชะตาตามวันเกิด นะครับ ดูดวงตามวันเกิดเป็นอย่างไรบ้าง ในวันนี้พูดถึงในเรื่องของสี นะสีที่ควรเว้นเนี่ยนะครับให้เว้นสีชมพูชมพูไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียวสีส้มสีดำสีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสี สีดำนะ สมคุณใส่ดำใส่ทองสำริดได้ นะครับ ทิศที่ดีก็ตะวันออกตะวันตกเฉียงเหนือ ที่ไม่ดีก็ออกเฉียงใต้นะครับตัวเลขนำโชควันนี้เนี่ยคุณไปเสี่ยงโชคได้ก็จะมี8615นะครับ8615ก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะก็จับคู่ได้เลยตามสบาย นะเพราะฉะนั้นก็จะมาพูดถึงตามวันเกิดนะครับ สำหรับคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อกับสังคมนะ คนรอบข้างนะครับจะมีการทำสัญญา เอกสารต่างๆต่อมาคนเกิดในวัน เสาร์เนี่ยคุณต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพบางคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยคิดว่า อาการป่วยคุณเนี่ยอาหารมันหายไปแล้ว มันจะกลับมาเป็นใหม่อีกครั้งหนึ่งต้องระวัง ปัญหาเกี่ยวข้องกับกระดูกปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้นะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าสังคมคนรอบข้างเนี่ย จะให้ความศรัทธาและเชื่อถือในความรู้ความสามารถของคุณนะ คุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง นะครับมีตำแหน่งหน้าที่การงานยศศักดิ์ดีขึ้น นะอาจจะมีคนยกย่องให้คุณเป็นผู้นำก็ได้นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภ หรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆนะครับความเชื่อความศรัทธานู่นนี่นั่นก็หลายอย่างนะ ก็ขอให้โชคดีละกัน ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ถือว่าเจ้าชะตาจะมีเงินมีทองประสบความสำเร็จ นะครับการเงินบางส่วนมันอาจจะไม่ถึงมือคุณมันอาจจะเป็นงวดเป็นวิก แต่คุณก็จะได้เงินนั้นแน่นอนตามกำหนดนะครับและดวงชะตาคุณก็มีโอกาส น้ำหนักก็จะขึ้น ต่อมาคนที่เกิดในวัน อาทิตย์เนี่ยนะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆนะ ซึ่งมีเข้ามาเนี่ยจนคุณแทบตั้งตัวไม่ทัน ต่อมาคนที่เกิดในวัน จันทร์เนี่ยถือว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยนะครับจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเนี่ยในทุกๆด้าน นะครับเป็นคนที่รูปร่างผอมบางใบหน้ารูปไข่นะ เขาก็จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณดี ต่อมาคนเกิดในวันอังคารเนี่ยต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆนะครับซึ่งเกิดจากหญิงและชายผิวสองสี นะรูปร่างท้วมเล็กน้อยจะสร้างปัญหาและอุปสรรคให้กับคุณและดวงชะตาคุณต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ เครื่องจักรเครื่องยนต์ด้วยนะต้องระวัง นะครับ โอเคอันนี้ครบ นะเดี๋ยวจะมาพูดถึง ตามปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ วันนี้เนี่ยนะอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยถือว่าดีทั้งวัน แต่ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยมันเป็นดวงเฉพาะบุคคลแล้วนะครับ วันนี้ถือว่าให้คุณยิ้มเข้าไว้ นะวันนี้คุณต้องมีแต่ความสุขนะ คุณจะประสบความสำเร็จเงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับยิ้มทั้งวันมีอารมณ์มีความสุขดี นะจะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับพอดีไปเห็นข่าวในโซเชียลนะมีบางคนบอกโอ๊ยอะไรนะไปใช้บริการที่โรงแรม แล้วก็ไปเจอน้ำแร่ราคาสูงน้ำแร่ราคา80 บาท แหมมันเป็นในนั่นค่าสถานที่นะ แสดงว่าคือคุณยังไม่เคยเจอไม่เคยอะไรนะ ในระดับไฮโซนะ <laughs> การใช้บริการต่างๆเนี่ย นะก็เหมือนกับอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยกินคอกาแฟสดอ่ะเป็นนักล่ากาแฟเนี่ยไปทั่วทุ่งเลย เหนือใต้ออกตกไปหมดถ้ารู้ที่ไหนมีร้านกาแฟนะไปตรงนั้นเลย เนี่ยแต่ก่อนนะทำงานก็ไปนู่นนี่นั่ง นั่งเตะจุยนะโน้ตบุ๊กเครื่องนึงนะเอกสารต่างๆก็ไปทำ นู่นนี่นั่นใช่ไหม กินกาแฟแก้วก็40-50นะ แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง <laughs> คือเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ไม่เคยเข้าไปอ่ะตอนนั้นนัดลูกค้าเนี่ยที่แถวโรงแรมแถวชิดลมอ่ะ จำไม่ผิดนะก็ นั่งรถไฟฟ้า BTS นะแล้วเสร็จแล้วก็เดินเดินเดินตรง ทางเชื่อมอ่ะ หรือสะพานลอยมันเดินไปอ่ะแล้วก็ไปตรงโรงแรมใช่ไหมแล้วมันจะมีร้านให้นั่งแล้วก็ไปนั่งสั่งกาแฟมาแก้วหนึ่ง เราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมเราก็นึกว่าแก้วธรรมดาราคาทั่วๆไปใช่ไหม ที่ไหนได้สั่งเอสเปรสโซ่มาเข้มข้นใช่ไหม เขาก็เสิร์ฟเป็นแก้วแบบแก้วสูงๆอ่ะ ไม่ใช่แก้วพลาสติกนะ แล้วก็กินไปนู่นนี่นั่นใช่ไหมพอเก็บตังค์เสร็จปุ๊บโอ้โห โชคดีนะมีตังค์เก็บไว้อยู่ ตังค์เก็บที่อมตังค์ไว้เก็บไว้อยู่นะแล้วเสร็จแล้วก็จ่ายไป โอ้โหแก้วตั้งหลายร้อยนะเนี่ยเกือบนะ บางทีก็เกือบเสียฟอร์มมาหน้าแตกอะถ้าไม่มีตังค์จ่ายนี่ยุ่งเลยนะ <laughs> แหมแต่งตัวไปซะอย่างดีเลยไม่มีตังค์จ่ายนี่ยุ่งเลยนะ โชคดีที่เก็บไว้ก็จ่ายไป นะเป็นประสบการณ์ครั้งแรก ซึ่งเราจะรู้ว่าสถานที่ที่มันมีแบบโรงแรมอะไรนะ มันมีค่าสถานที่เขา ก็เปรียบเสมือนโรงพยาบาลรัฐกับเอกชนน่ะ โรงพยาบาลรัฐเนี่ย ก็อะไรนะ ราคาไม่แพงใช่ไหมแต่เอกชนราคาสูงมันก็เหมือนกัน นะครับทุกคนเนี่ยนะ ต้องมีประสบการณ์นะบางคนยังไม่มีประสบการณ์นะ แต่ยังไงคุณก็อาจจะได้เจอนะ <laughs> ทำไมราคาสูงจังเลยนะ มันก็ต่างกันนะ ระดับต่างกัน อันนี้ ต่อมาพูดถึงตามราศี เริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ราศีเมษก่อนเมษขอกินกาแฟก่อน โอ้จะหลับไหมเนี่ย <laughs> ชาวราศีเมษถือว่าดวงคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจนะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ แล้วก็การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทาง ดาวประจำตัวคุณวันนี้ไม่ค่อยดีระวังโครงการงานโปรเจกต์จะมีปัญหาอุปสรรคมาก นะครับก็ต้องรอบคอบ เอกสารคุณต้องดูให้ดีนะ แล้วก็ในดวงชะตาของคุณเนี่ย ในด้านของการเงินเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับแต่ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภชาวราศีพฤษภเนี่ยนะดวงชะตาคุณจะต้องแข่งขันต่อสู้ฝ่าฟัน คุณต้องลุยประสบความสำเร็จชาวราศีพฤษภกับพิจิกเนี่ยมฤตยูทับกับเล็งเนี่ยนะครับ ข้อสังเกตในดวงชะตาคุณจะต้องเป็นคนที่ปรับตัวได้ดีด้วยปรับตัวได้ดีด้วยนะ ปรับตัวได้เก่งในทุกสถานการณ์ นะครับถ้าใครไม่ปรับตัวเนี่ยอันนี้จะมีปัญหาในดวงคุณ การงานคุณเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนส่วนด้านการเงินการทองคุณจะมีเกณฑ์การรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร โน่นนี่นั่นนะครับความรักก็ไม่ค่อยดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนถือว่าจังหวะชีวิตคุณอาจจะมีโชคลาภประสบความสำเร็จมีบางคนมีโอกาสมีบุตรมีลูกด้วยนะครับ การงานดีความรักดีไม่มีปัญหา นะครับการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่าย ต่อมา ชาวราศีกรกฎเนี่ยชาวราศีกรกฎถือว่าจังหวะชีวิตคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น นะครับคือดวงคุณเนี่ยความรักก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายเพราะดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะครับอย่างที่บอกในทั้ง12ราศีเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเงินทองมาก ของชาวราศีกรกฎ นะครับโอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาคุณ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าราศีแม่ธาตุเนี่ยนะครับคือคุณมีโอกาสที่ดีอย่างมากๆเลย ในช่วงจังหวะเดือนตุลาและพฤศจิกายนนะครับมันมีผลทั้ง12ราศีเนี่ยแหละ นะครับจะดีมากดีน้อยมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่งทั้ง12ราศีเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกไปให้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ถือว่าดวงจังหวะดวงชะตาชีวิตคุณเนี่ย มีโอกาสที่ดีในเรื่องของผลกำไรต่างๆมีงานเข้ามาดี การเงินนะครับก็มั่นคง นะประสบความสำเร็จนะครับส่วนความรักก็ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกการหึงหวงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ราศีกัน ราศีกันเนี่ยนะครับดาวพุธกุมรักคุณเนี่ยการงานก็มีความมั่นคงดีมีเกณฑ์การทำเอกสารสัญญาต่างๆนู่นนี่นั่น ส่วนด้านการเงินการทองคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับความรักเนี่ยนะครับก็ต้องระวังด้านสุขภาพนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยดูชะตาคุณเนี่ยการเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุความรักก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ นะครับแต่คุณก็จะไปดีในเรื่องของการงานทำให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมา ชาวราศีพิจิก ราศีพิจิกถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยยังดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับงานดีเงินดีนู่นนี่นั่น นะ ขอให้โชคดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูถือว่าการงานของคุณเนี่ยก็มั่นคงประสบความสำเร็จมีโอกาสในเรื่องของสัญญาต่างๆแต่ลาภและผลประโยชน์อาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ นะครับแต่ในดวงของคุณเนี่ยส่วนการเงิน ก็จะได้จากทางไกลนะครับต่อมาชาวราศีมังกรดวงคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน เปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายนู่นนี่นั่นอารมณ์ความรู้สึกไม่ค่อยได้ดังใจ จะมีปัญหาอุปสรรค นะครับคุณก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะส่วนการงานก็ต้องระมัดระวังความเสียหายนิดนึง ของชาวราศีมังกร แต่การเงินก็จะมีเข้ามานะครับต่อมาชาวลัคนาราศีกุมชาวราศีกุมถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก คุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นอยู่นะครับเครดิตต่างๆชื่อเสียงคุณก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับพุธก็ยังเป็นมรณะการพูดคุยติดต่อสื่อสารเอกสารจะตกหล่นเสียหายต้องระมัดระวัง ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนถือว่าดวงชะตาคุณในการงานมั่นคงประสบความสำเร็จนะการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะแต่คุณจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ โอเคครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ชึบใบที่1นะครับ ชึบใบที่2ชึบ ใบที่3โอเคให้เวลา10วิเริ่มที่หมอซาสีหัวเปิดมาจับใบที่1มันคุณได้ครับ เห็นไหม MP แต่ ภาพมันจะเป็นโฟโต้ไกด์นะ คือการงานคุณดีทุกอย่างศิลปะนะครับงานด้านการเกษตรวิทยาศาสตร์ต่างๆนะ การเงินเนี่ยคุณก็อาจจะได้เงินมาช้าแต่คุณก็จะได้รับเงินนั้นแน่นอนส่วนความรักมีความสุขดี ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ครับราชาถือเหรียญ นะครับในเรื่องของการเงินการธนาคารธุรกิจส่วนตัวประสบความสำเร็จการเงินไม่มีปัญหา จะมีผลกำไรความรักก็มีความสุขนะครับ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่3คุณได้ครับ2ดาบดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การลังเลนะในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเรื่องงานการเงินในช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะครับในเรื่องของความรักคุณมีแนวโน้มที่อาจจะไปตกหลุมรักคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ดูอบอุ่นนะ โอเคครบ12ราศีแล้วถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ